ขณะนี้นะคะทุกท่านยังคงอยู่ในการถ่ายทอดโทรทัศน์วงจรปิด พิธีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ แปด แห่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติแห่งนี้นะคะ และขณะนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ปราณีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็เราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในรอบปีที่ผ่านมารวมถึงการแสดงความยินดีให้กับบัณฑิตด้วยนะคะ ถามท่านว่าในรอบปีที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ มีโครงการเด่นๆอะไรบ้างคะที่ได้ดำเนินการไปแล้วค่ะ
ก่อนก่อนอื่นต้องต้องเท้าความว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์โดยสภามหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
มี มียุทธศาสตร์นะครับในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยในในช่วง ยี่สิบ ปี โดยเราแบ่งเป็น
ค่ะ
สี่ ระยะนะครับระยะแรกเราก้าวข้ามแล้วก็คือเป็น Smart University ตอนนี้เรากำลังอยู่ในระยะที่สองคือการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมคือ Innovative University นะครับและเราก็จะ เข้าสู่มหาลัยที่มีบรรยากาศของความเป็น International University จนสู่เข้า World Class University นะครับซึ่งที่ท่านอุปนายกได้พูดถึงเรื่องการก้าวเข้าสู่ความเป็นสากล ตอนนี้ในช่วงที่ระยะที่สองเนี่ยมหาลัยเราถือว่าเป็นมหาลัยแห่งนวัตกรรมเนี่ยเราก็พยายามที่จะดีไซน์ทั้งรูปแบบทั้งการจัดการเรียนรู้ นะครับรูปแบบของการวิจัยและการบริการวิชาการของมหาลัยให้ตอบโจทย์ของความเป็นมหาลัยแห่งนวัตกรรมเพื่อเตรียมก้าวเข้าสู่ International หรือความเป็นสากล
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลงานที่ผ่านมาในปีนี้ผมว่าพันธกิจ สามสิบแปด แห่งในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นเป็นพันธกิจหลักที่เรายึดถืออยู่ แต่สิ่งสำคัญที่นครสวรรค์ทำเพื่อตอบโจทย์ก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลหรือความเป็น international ก็คือการที่จะเตรียมพร้อมให้มันตอบยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับโดยเฉพาะ ในวิชาในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเรามีเรามีห้องที่เรียกว่า Smart Classroom ที่เป็น Smart Building เนี่ยนะครับที่เรารู้จักกันเนี่ยถึง หกสิบ ห้องทั้งอาคารนะครับซึ่งอันนี้เราได้งบประมาณมาสนับสนุน อันนี้เป็นเรื่องของการเรียนการสอนที่เรามุ่งพัฒนาบัณฑิต ในส่วนที่เป็นหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเราเปิดหลักสูตรที่คิดว่าตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของจังหวัด และก็ภูมิภาครวมทั้งประเทศด้วยคือเทคโนโลยีการจัดการระบบราง แล้วก็วิศวกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้คนในท้องถิ่นนักศึกษาประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามปรับหลักสูตร ในเรื่องของทางด้านสุขภาพเราก็มีวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกและบริบาลผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้เราจัดเรากำลังมีโครงการจัดตั้งโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งจะสำเร็จในปี หกเจ็ด ปลายปีนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มแล้วก็จะเปิดให้บริการผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นนวัตกรรมที่สำคัญของมหาวิทยาลัยที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นสากลนะในเรื่องของบริการวิชาการเราก็มีงานที่เราไปขับเคลื่อนร่วมกับชุมชนท้องถิ่นในการยกระดับคุณภาพของ โอท็อป ต่างๆนะครับรวมทั้งพัฒนาสตาร์ทอัพซึ่งเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่ของเรานะครับอันนี้ถือว่าเป็นบทบาทหรือเป็นภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยเราในปีที่ผ่านมาครับผม
ค่ะค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะในเรื่องของผลงานนะคะที่ผ่านมาในรอบปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าในระยะที่สองของยุทธศาสตร์ในเรื่องของการบริหารนะคะของมหาวิทยาลัยนั่นก็คือเรื่องของ Innovative University นะคะแล้วก็ได้เห็นโครงการเด่นๆตรงนี้ซึ่งเป้าหมายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในระยะสี่ก็คือเรื่องของการเป็น World Class ใช่ไหมคะ University นะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอให้ท่านได้แสดงความยินดีให้กับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะนครสวรรค์ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ค่ะ
ครับครับ ครับผมต้องขอชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์รวมทั้งราชภัฏที่เข้าร่วมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนี้ทุกท่านผมถือว่าบัณฑิตราชภัฏเนี่ยเป็นบัณฑิตที่ พูดง่ายว่าทั้งสามสิบแปดแห่งเราเนี่ยเป็นบัณฑิตที่เป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองนะครับท่านผ่านความเป็นบัณฑิตนั่นคือมีคุณสมบัติพื้นฐานอยู่แล้วคือความอดทนความรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานของของความเป็นคนที่จะเป็นกำลังสำคัญหรือเป็นพลเมืองที่สำคัญในการพัฒนาประเทศผมก็เชื่อมั่นว่าปริญญาที่ท่านได้รับไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะดังกล่าวนะครับแล้วก็คิดว่า เราจะเป็นบัณฑิตหรือมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตที่สามารถจะรับใช้สังคมแล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณภาพต่อไปแล้วก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานนะครับและก็เป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองต่อไปขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ปานีนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะที่ได้มาร่วมสนทนาพูดคุยกับรายการโทรทัศน์วงจรปิดนะคะพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะคะเราจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ด้วยค่ะ